ถามพี่วันวีไอว่าอีกทีสองชั่วโมง
ไอ ไหนพูดซิพูดหน่อย
มันจะเสร็จแล้วแหละแต่มีคนใส่แป๊บเดียว
พูดอะไรอะคะ ฮะไหนพูดอะไร หืมพูดจบแล้วเหรอ
ไป
ไหนจะไปไหนอยากไปข้างนอกแล้วเหรอ
ไปปิดแอร์ก่อน
ฮะ อ่ะบอกก่อนบอกก่อนว่าอยากไปข้างนอกแล้ว อ่า
ไปทำไมอะข้างนอกอะฝนตกนะ ไปเล่นเหรอคะ
อ๋ออยากไปเล่น อ๋ออยากไปเล่นใช่ไหมคะ
ไปดูวิวเหรอคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปข้างนอกใช่ไหม
ไม่ ไอกลัวฝนไหม กลัวฝนตกไหม ฝนตกเบาๆไปไหม กลัวเหรอ
โอเคไปไปไป
ครับไม่นอนนะคะ
จะไป
ไม่นอน หิวนมเหรอลูก หิวไหมคะ ไม่หิว อ๋อไม่หิว ไม่หิวแล้วไม่นอนนะคะ อืมแล้วนอนต่อไหมคะ นอนต่อไหมลูก หรือจะอึกเหรอคะจะอึกอึกอึกนะคะ บอกนับเลขก่อน นับเลขก่อนนะคะ นับเลข กี่เลขกันแล้วนับกี่นิ้วว่าลูกนับกี่นิ้วคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป ใส่ปากอีกแล้วค่ะ ใครเอาอะไรใส่ปากอีกแล้ว ไม่เอา เดี๋ยวสำลัก เดี๋ยวอักนะคะ เดี๋ยวอักนะคะ ต้องใส่นะคะ อืม นะ นับเลขต่อนะคะ โอ้ นับเลขเหรอคะ โอ้ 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 ร้องเพลงหรือว่ารับเลขอะลูก โอ้ ร้องเพลงเหรอคะ อืม โหว่าน้อง น้องไอร้องเพลง อืม ร้องเพลงเป็นแล้วเหรอลูก อืม ร้องเพลงอะไรอะลูก อืม อืม โอ้โห มีเต้นด้วยเหรอคะ นี่แสดงว่าเคยเห็นอาเดียเต้นใช่ไหมคะ ฮะ ไม่เอาลูก ร้องเพลงก็ร้องอย่างเดียวไม่ต้องเต้นนะคะ อาเดียเต้นให้ดูเหรอลูก หืม เคยเห็นอาเดียเต้นใช่ไหมคะ อาเดียเต้นให้หนูดูเหรอคะ จำได้ใช่ไหมคะอาเดียเต้นให้ดูหนูเลยเต้นเป็นเลยนะคะ โอ้ อาเดียเต้นก่อน แล้วหนูก็เต้นตามเลยใช่ไหมคะ เก่งนะคะ จำได้อ้อติดหน้าเลยติดหน้าติดตาว้ายปิดหน้าทำไมคะอืม